เบิ่งจังหมอกบ่หมอก เออ เปียกหมด ปานฝนตกเลย มามามาลุยลุย เอา เขามาถึงก็จัดเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดป่าหน่อไม้ไร่แล้วก็เอาอย่างเดียวมื้อนี้ เอาจักกระสอบหนึงคือเก่าเนาะ
อืม
เต็มที่เป็นบ่มื้อนี้
สองกระสอบ เอาน้อยกระสอบเดียวมันน้อย
งามแหนงแหนงน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย
แหนงน้ำหมอก ฮักหน่อไม้กันยังเปียกนั่นเลย เอ้าเขาบอกเขาเห็นหน่อหนึ่งกูดิ นี่ ใช่ปะล่ะ เอาเหี่ย
โอ้โห
หน่อไม้ไหล เห็ดยังกินกระแซบ ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิก็อร่อย หน่อแบบนี้อ่อนๆงอ งอมาขนาด มาวันใดก็ไม่ผิดหวังเด้อหน่อไม้นี่
เห็นยัง เห็นไหม เห็นปะ แหนงอวบ
อืม พร้อมเอาละพี่น้อง ฮักกะม้วนมวนป๊อยป๊อย นี่
อืมแหนงอวบ
สวยๆเลยกอนี่เลยสามหน่อ หน่อไม้น้ำหมอกพี่น้อง สะอ้อนหลายได้มาคู่มือเลย
อีกสองแหนงนะงามเห็นปะ สุดสวยโอ้
ว้าย
อวบ
เกี่ยวเข่าเนาะพี่น้องเกี่ยวเข่าขึ้นมาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไหลใส่หมักบวบแก่ๆจักหน่อยแซ่บ อืม อ่อนกระจ้วยกระจ้วย หน่อไม้ปลานี่นะบ้องก็ไม่ได้ถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ยบ้องก็อ่อนๆ บ้องก็อ่อนๆยอดก็แกง ต้มกินก็แซ่บ
เอา รวบรัดตัดตอนมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่เฮือนอยู่ซานเลยครับ <laughs> อยู่ในป่ามีปัญหาพี่น้องเลยแบตหมดคือเก่าแล้วครับปัญหาเก่าปัญหาเดิมพอแบตหมดก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก็มาซ่อมอยู่เฮือนเทื่อเดียวครับมาฮอดเฮือนจึงได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเอา งามๆครับมื้อนี้ก็ได้แหนงบวบงามๆปอกแล้วก็ขาวจั๊วะ ยังหลายอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าไกลครับ ไกลไปหน้าเรื่อยๆสวยๆงามๆแหนงหน่อไม้ไร่ เอามื้อนี้ก็ซ้ำนี้ครับผมมื้อใหม่เจอกันใหม่ครับ